ยึดทรัพย์สินเสี่ยโป้ต้องบอกเลยครับไม่เกินความคาดหมายของใครหลายๆคน สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจนะครับ TikTok ทนายคู่ใจด้วยนะวันนี้นะมีประเด็นตัวหนึ่งไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับเป็นประเด็นข่าว ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับก็ บุกยึดบ้านคนดังอีกแล้วนะเสี่ยโป้โป้อานนท์ในเครือนะ คือเป็นทรัพย์สินในเครือของเสี่ยโป้โป้อานนท์ไปยึดมาได้ประมาณสี่สิบกว่าล้านบาทนะครับจากการขยายผล คือวันนี้นะครับ ทางกองปราบปรามนะครับได้เข้านำกำลังเข้ายึดทรัพย์แม่เสี่ยโป้เป็นรถป้ายแดงกระเป๋าแบรนด์เนมคฤหาสน์หรูสี่สิบสามล้านบริษัทเครื่องสำอางดำเนินคดีตามกฎหมายฟอกเงินนะครับ โดยมีการบุกไปทั้งหมดสี่จุดมีเบนซ์ป้ายแดง แล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าแบรนด์เนมเงินสด สมุดบัญชีเงินฝากแต่เงินสดยึดได้น้อยไปหน่อยนะหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง เอาละนะสี่สิบสามล้านถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเสี่ยโป้โดนหนักขนาดนี้คือส่วนหนึ่งต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายการฟอกเงินทีนี้ในการดำเนินการตามกฎหมายการฟอกเงินมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับกรณีของ ค้ายาเสพติดการพนันออนไลน์อ่ะการพนันที่มีวงเงินเกินกว่าห้าล้านขึ้นไป แต่แต่ประเด็นหลักๆเนื้อเนื้อหลักใจความก็คือการที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฟอกเงินเนี่ยภาระการพิสูจน์ว่าทรัพย์สินสี่สิบสามล้านเนี่ยของเครือข่ายมาจากไหน ของเครือข่ายมาจากไหนเอาล่ะถ้าถ้าสมมุติบอกว่าแม่เสี่ยโป้เนี่ยขายเครื่องสำอางออนไลน์ขายเครื่องสำอางดีก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในกลุ่มบริษัทจะมีเงินถึงสี่สิบสามล้านไหม ก็ต้องไปดูนะครับว่าพื้นเพเป็นมายังไงบ้าง แต่ เบื้องลึกเบื้องหลังรอบนี้นะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่านายนายเสี่ยโป้เดิมเดิมชื่อนายอภิรักษ์ชัดอานนท์เนี่ยนะเดิมเนี่ย คือคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การถูกดำเนินคดีเรื่องของเชิญชวนให้คนเล่นการพนันออนไลน์แล้วก็มีหมายจับสามสิบกว่าใบในตอนช่วง เดือนกุมภาที่ผ่านมานะที่มีการปรากฏช่วงต้นเดือนกุมภานะที่มีการปรากฏเป็นข่าวแล้วทีนี้ปรากฏว่าพอมีการไปจับกุม เสร็จแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีเรื่องของฟอกเงินไปด้วยวันนี้ก็เป็นการขยายผลเพิ่มเติม จริงๆถามว่าเหนือความคาดหมายไหมก็ไม่เหนือความคาดหมายหรอกครับเพราะว่าการดำเนินคดีฐานฟอกเงินมันก็ต้องเจอของกลางบ้างแต่ก็อาจจะมีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมที่หลงจู้ที่ระยองไม่เห็นโดนดำเนินคดีแบบนี้เลย ก็หลงจู้ที่ระยองคุณไม่แจ้งข้อหาฟอกเงินนี่ฮะถ้าคุณแจ้งข้อหาฟอกเงินคุณต้องตามยึดทรัพย์สินต่อไปแต่แม้ว่าบางคนจะบอกเป็นละครลิงก็ตามนะแต่เอาละวันนี้นะ เป็นอีกบทเรียนหนึ่งนะในสังคมไทยควรรับรู้เอาไว้นะครับว่าถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา ธุรกิจสีดำ จุดจบมักจบไม่สวยทุกรายนะครับ แต่ก็จะมีบางคนนะที่เขาไปยุ่งแต่เขาจะไม่พูดออกสื่อออกหน้าออกตาแบบนี้นี่พอมันออกหน้าออกตาเนี่ยสังคมไทยมันเป็นสังคมที่รับไม่ได้นะครับกับการที่ เราไปมีประเด็นแบบนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ถ้าเสี่ยโป้อยู่นิ่งๆนะ ไม่ออกข่าวไม่ออกอะไรไม่เป็นคนดังอะไรมากนะ คงไม่มาจบ สภาพแบบนี้นะ แล้วก็การทำธุรกิจพวกนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ ยอมรับว่าการที่เราทำงานเพื่อเงินเนี่ยวันหนึ่งเราถูกยึดเงินไป ก็ต้องเป็นธรรมดาครับ เป็นธรรมดาที่รอบหลังจะไม่มีใครอยากเลียนแบบ เอาง่ายๆนะ สมมุติว่า คุณเปิดบ่อนแล้วคุณถูกยึดทรัพย์สินหมด แต่ถ้าเกิดมีการจับกุมได้มากกว่าค่าปรับแค่ ห้าพัน บาทตามกฎหมายโบราณเนี่ยนะ คงไม่มีใครอยากที่จะไปเปิดบ่อนเพราะว่าเงินมันโดนยึดไงฮะ เพราะกฎหมายฟอกเงินเนี่ยก็ออกมาในรูปแบบนั้นเหมือนกัน คือถ้าชี้แจงที่ไปที่มาของทรัพย์สินไม่ได้ หรือชี้แจงแล้วศาลท่านไม่เชื่อ ก็จะมีการยึดอายัดทรัพย์ต่อไป อ๋อ มันมีกรอบระยะเวลาตามกฎหมายนะฮะ ของปปงเนี่ยเขามีกรอบระยะเวลาภายในสามเดือนเขาต้องส่งรายงานศาล เพราะงั้นเนี่ย พอจับเดือนกุมภาใช่ไหมเอ่อกุมภามีนาเมษาประมาณเมษาเนี่ย เมษาไม่เกินพฤษภาเขาต้องจบเรื่องของของการยึดอายัดทรัพย์สินละว่ายังไงบ้าง ไอ้กรณีเหล่านี้นะก็ต้องไปว่ากันต่อในศาลนะครับ แต่ก็บอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณทำมาค้าขายสุจริต ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ชี้แจงได้หมดแหละ แต่ถ้าเกิดทำมาค้าขายไม่สุจริตเนี่ย มันชี้แจงยาก พอชี้แจงไม่ได้เนี่ยก็ยึดเป็นของแผ่นดินอย่างเดียวนะ เนี่ยครับเป็นหนึ่งในกระบวนการ จริงๆแล้วก็มีคนที่ทำหนักกว่าเสี่ยโป้เยอะนะ เสี่ยโป้นี่ยังเป็นรายย่อยนะ ในเรื่องของเครือข่ายยังเป็นรายย่อย แต่เพียงแต่ว่าเสี่ยโป้เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่สื่อมวลชนสนใจที่สุด ภาพมันก็เลยดูใหญ่ แต่ทีนี้ ตัวเล็กแต่ดูใหญ่ เวลาโดนจับก็เลยโดนจับง่าย แล้วก็จับแบบใหญ่ๆ จับรายเล็กแต่ได้เป็นข่าวใหญ่ กับจับรายใหญ่แต่ได้เป็นข่าวเล็ก ก็ต้องจับรายเล็กที่ได้เป็นข่าวใหญ่สิใช่ไหม เพราะสังคมสนใจ นี่แหละครับ ข้อเสียของการทำธุรกิจที่ ไม่ชัดเจนนะ ธุรกิจที่ไม่ชัดเจนว่ามีรายรับมาจากอะไรบ้าง แต่ไม่ต้องกลัวฮะ เสี่ยโป้เคยพูดใน รายการทีวีไว้หลายช่องบอกว่ามีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ยังไงก็ ช่วยเอาธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบด้วยนะ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับการพนัน ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยครับ การพนันไม่เคยช่วยให้ใครรวยยกเว้นแต่ว่าเราจะเป็นเจ้ามือนะ เชื่อไหมครับว่ามีคนที่ไปเล่นการพนันเล่นได้ หรือว่าเล่นโกงเขาแล้วเนี่ย เจ้ามือเขาไม่จ่ายก็มีเยอะแยะไปนะ เพราะงั้นอย่าไปหวังรวยทางลัดนะครับ ทำธุรกิจปกติได้เงินน้อยหน่อยแต่อยู่สบายใจนอนหลับสบายใจไม่ต้องไปติดคุกทรัพย์สินไม่ต้องถูกยึดนะครับ เฮ้ย เอาเดี๋ยวรอดูกันต่อว่าคดีของเสี่ยโป้จะจบยังไงนะครับ